หน้าตาไม่ดีอันนี้ยอมรับ แต่อร่อยนะครับ จะรับไปลองไหม
ฮัลโหล1 2 3 4
เฮ้ย รักนะเว้ย รักที่สุดในโลก คิดถึงมาก อยากจะหอมแก้มจังเลย รู้ไหม รักจังเลย
ผมไม่มีหรอกครับมุกอ่อยครับ เพราะว่าถ้าของมันอร่อยเนี่ยไม่ต้องอ่อยก็น่ากินครับ
ถ้าอยู่กับเขาแล้วปวดใจ มาอยู่กับเราไหม อาจจะปวดเอว
ลองไหมล่ะ
ไอเรื่องความเจ้าชู้อะนะ มันตายไปจากใจพี่นานแล้ว แต่มังตายแล้วเฟืองว่ะ